สวีดัสสวัสดีรอบค่ำครับพี่น้องครับ สดๆจากโรงซ้อม สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ครับ หลังจากที่เราเคลียร์กันเลี้ยงยายแหลมยายนุยแล้ว ก็เลยมื้อนี้มาบุกมาบุกครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโรงซ้อมหรือบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับของแดนเซอร์ครับก็เลยมาเมืองว่ามื้อนี้ได้หยังกินแลงครับเดี๋ยวมาเมืองยายนุยหลังจากที่เคลียร์เลี้ยงเออเลี้ยงยายแหลมเรียบร้อยแล้วเพิ่นเปิดใจใส่กันแล้วเออแฟนคลับก็ได้ยิ้มแล้วเนาะเออเอาเดี๋ยวมาเมืองมื้อนี้ได้ได้หยังกินแลงครับตามน้ำโจมาครับ แม่สุภาพสวีรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้หยังกินแลงคุณแม่สุภาพ
โอ้ยไปตลาดมาบางหันมาสิอ้อยบักหอม
เอียงอ้อยบักหอม
อ้อมบักหอยพะนะ
บู๊ยสุดยอดแต่ว่าอยู่น้ำมันยายแหลมหลายทีเจ้า
อ้อยบักหอมซื้อบักหอมเออซื้อบักอ้อย
เออ ปา ดได้บักหอมมาสิ
บักหอยจุลูพะนะ
เอาขึ้นที่หน่อยแต่หอมกินได้อ้อมกินได้เจ้าของเตี๋ย
อุ้ยหน่อยเจ้าไหนบักหลายเลยกินบ่เบิดดอก
ปาดอาหารบุ้งดีป่ะเนี่ยโอ้สุดดี
อาหารว่องพุ่นพะนะ
เพีย
อันมื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิมาซอยมันอีหยังเนี่ยบุ
โอ้
หลายคักค่ะ
ปา
เอฟสองเอฟซีเพิ่นสิเอามาซอยอยู่ตัวมื้อเนี้ย
ด เพิ่น โทรหาเราบ่โทรมาบอกเราบ่
เออเพิ่นโทรมาบอกว่า
โอ้ย
มีแนวมาซอยลูกซอยเต้าว่าอาหารการกิน
อันนี้ลูก ลูกมือยายนุ่ยเด้เนี่ยอันนี้เออ
ให้น้องน้องน้องนะ
ส่วนยายนุ่ยสวีรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
สดใสไปค่ะมื้อนี้
<laughs> เห็นบ่เออเห็นแม่นุ่ยยิ้มแล้วเป็นจังไดบัดนี้ดีใจส่วงใจแล้วเนาะเออ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
นั่นมันว่าเป็นเรื่องจัดฉากเลยครับพี่น้องเรื่องตรงโกสิเคลียร์กันลงตัวใส่เวลาเพิ่นได้อยู่กันสองต่อสอง
บ่ได้มีมีได้มีเวลาเปิด
นั่น
เปิดใจคุยกันเนาะค่ะ
อื
ทุกมื้อเราบ่ให้เวลาค่ะ
มแล้วเราพี่จะไปก็ไป
ตื่นไปกับไปเข้าบ้านสี่ทุ่ม
อืม
เราเลยเฮาบ่ฮู้ว่าการสิไปสิมาเฮาเป็นจั่งใดชีวิตครอบครัวเราต้องคุยกันเว้ากันแม่น
ครอบครัวต้องมาอันดับหนึ่ง
แม่นค่ะ
แต่ว่าพ่อเลี้ยงนี่มีแต่ไป
อันนี้บ่ บ่มีเวลาให้เลยบัดนี้มื้อนี้แล้วว่า ขอเวลามื้อหนึ่งเฮาเปิดใจคุยกัน
ครับ
ค่ะ คือเคลียร์ลงโตแล้วค่ะ
อื
พอแล้วก็สิได้ไปทำงานแบบสบายใจค่ะ
ม
เอฟ ซี ก็บ่ต้องเป็นห่วงนำผู้ลางคนก็นอนบ่หลับเนาะค่ะ คิดนำ
แมนแมนโอ้ยขอบคุณ เอฟซี
ค่ะ
หลายๆเด้อโทรมาหาทั้งเฟซหานุ่มโจ
ค่ะ
เออโอ้หลายๆมื้อนี้ได้นังกินแรกอะไรยายนุ้ย
เอ่อสิพัดพักร่วมค่ะ
โอ้ผัดผักผัดผักรวมมิตรผัดผักรวมมิตรนะครับสุดยอดเลย
อาโจ
ว่าไงล่ะน้องเมย์
เอฟ ซี ค่ะจะเอากับเขามาให้อีกแล้วพี่ต้น
หืม
พี่ต้นเอากับเขา
มาแล้วบ่
มาแล้วค่ะ
เอาอยู่ใส่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเด็กหน่อยยกมาเนาะ
อ่าอ่าอ่าบอกเดนบอกแดนเซอร์ยกมาเลยขาดใจเลยบุ้ยคนทุกทุกคนก็สบายใจเออหลังจากที่นอนบ่หลับมาหลายมื้อแต่ว่าเมื่อคืนเรานอนมื้อแรกเราได้นอนนอกบ้านเมื่อคืนเรานอนใส่ล่ะ
เออเมื่อคืน เมื่อคืนเราฟูกซื้อเมนูล็อกของบอดีค่ะ เราดึง
อะไร
หรือแผนแม่หนุ่ยก็บ่รู้จัก
ได้กินว่าอาหารเราหอมาฝากซุมือ
ยังค่ะ บ่กินค่ะบ่กิน
เราหอมาฝากเนี่ย อ่าเราหอมาฝากเอาคือว่าเด่นซื้อเออเพื่อผู้มาแล้วมาแล้วอ้าวมาแล้วผู้เอาของมาฝากนี่บอกคุณต้นอ่ะคุณต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาไอ้ฝากของยายมายกช่วยไอ้ได้ไหมมายกของช่วยไอ้
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มือที่สามมือที่สาม
โอ
สุดย้อดสุดยอด
ปา
มือที่สามครับ
ขอบคุณหลาย
ด
มือที่สาม
ๆอ่า
สปอนเซอร์จากล่างเลยนี่
เครื่องบำรุงกำลังเด็กหน่อยสี่ลัง
สปอนเซอร์สี่ลังครับสี่ลัง
สี่ลัง
โอ้
สปอนเซอร์สี่ลัง
สุดยอดมากป้าแมงแน่นี่ โอ้ แม่นอหมอกนอไม่ มามามา อ่าป้าบักอื้อบักบัวบักแตงบักต้นพร้อม เออสาวสวยแห่งบ้านสาวน้อย พูดน่ะเอา อ่าพี่ต้นใช้รถอย่างมากนี่
ให้น้องพาไปซื้อครับให้น้องพาไปซื้อว่านี่
อ๋อไหนอ่ะ อ๋อสปอนเซอร์โอ้ไปซื้อยุยุใส่พี่ต้น
ตลาดโกสุมพ่อนี่แหละ
ปาดโอ้ยายหนุ่ยเฮา เมื่อนี้ได้ โอ้มาส่วนกันกับอาหาร
ไปเอ็ดมื้ออื่นก็ได้
เออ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 
มื้ออื่นเช้า
หมู่บ้านเบิกว่ากับมาบ่แม่นสิ
มื้อวานก็มามื้อก่อนก็มา
แมน
โอ้ปาดมาเลี้ยงเด็ดเสื้อเฮา
มาทุกมื้อเลย
ครับผมครับ
เอาคุณแม่สุภาพคือสุดยอดแต่มีคุณอุปถัมภ์คำสู้เฮาแต่เอาพี่ต้นเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนเอาโค้งมาเลี้ยงเราเนี่ย
อันนี้เพิ่นเป็นนั่นผู้ใหญ่ใจดี
เอาน้ำดื่มมา
ผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นควง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็อยากให้มาเอามาอยู่มาให้อยู่ให้กินลูกลูกทุกคน
อื ม ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อลูกต้นเด้อสาธุ
โอ้
ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
สุดยอด สปอนเซอร์อีกสี่ลัง
มังคุดค่ะ
ให้ดีมีแต่สิ่งดีๆในหน้าที่การงานเด้อลูกเด้อไปอยู่รอดปลอดภัย
ครับสาธุ
ไปดีมาดีสมบัติเงินทองหลั่งไหลเข้า
ครับ
สาธุครับแม่
มาหลายๆ
ลำรวยลำรวยเด้อ
ผู้ใดมาซอยสาวน้อยเพชรบ้านแพงแนวกินแนวอยากมาอุ้ยจะเป็นดีให้บ่อึดบ่อยาก
สาธุครับ
ครับ
เลิศเลิศประเสริฐ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีซะไป
เป็นตัวอย่างที่ดีเลย
เป็นตัวอย่างที่ดีนั่งเปิดรับสมัครอยู่ได้เจ้าภาพเด้อผู้ใดอยากมาเลี้ยงมาเกีย
อันตะวานว่าเป็นตะคุณตนเป็นผู้อื่นผู้ใดก็ได้ค่ะที่ว่าสิมีน้ำใจ
ครับ แมน ปี ปีไก่เพิ่นก็หลายคนเด้
ที่มาเลี้ยงเป็นโรงทานเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยอย่าว่าลงทาน
เออเป็นคือจังโรงทานเฮานี่ล่ะ
หมายถึง หมายถึงคือเพิ่นมาซอยสนับสนุน
เอ อ
ผู้ละคนมีลูกมีเต้า
เฮามันก็เปรียบว่าอืม
มีน้องมีนงอยู่วงสาวนาเบียนแพงเนี่ยเพิ่นอยากมาเลี้ยง
ค่ะค่ะ ค่ะเออ
เออบ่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 ได้มีนัยยะแอบแฝงหยังคืออยากมาเลี้ยง
<laughs>
เห็นแบบว่าอยากมาเลี้ยงหลายชีวิตเห็นกันอยู่กัน
แมน
ค่ะ
กินโอ้
ขันบ่หักบ่แพงกับบ่มาเนาะแม่นบ่ต้นเอ้ยขอบคุณหลายๆ
แมนแม่แมน
ครับโอ้สุด
เด้อลูกเด้อ
ไปทุกงานค่ะ
ยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยจะแม่นดีให้
เราไปทุกงานเนี่ยเอฟซี
อยุดใส่กับไปจะแม่น
โอ
อยู่ไก้ลๆไปหมด
คุณต้นอยู่จังหวัดใดก่อนเป็นคนจังหวัดใด
อยู่ขอนแก่นนี่ครับอยู่ขอนแก่นนี่
โอ้เป็นคนขอนแก่นสุดยอดสุดยอด
ครับอยู่ขอนคนขอนแก่น
ธรรมดาพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
เมื่อนี้ใช่จะพุ่งไปเห็นแล้ว
โอ้
ไกลสุดไปนั่งไปเบิ่งมันอยู่หนองคายอยู่วัดหลวงพ่อพระไสย
ปีนี้เมืองสาวน้อยแพงจักจักเทื่อแล้ว
โอ้ งานช่วงสงกรานต์ขาดแต่ใช่ใช่ยภูมิจากขอนแก่นไป หนองคายจากหนองคายแลนเขากาฬสินธุ์บอกบางสิบสี่สิบห้า
อ่า
แล้วก็โอ้งานอยู่ขันอยู่เขตขอนแก่นเขตอุดรเขตสารคามนี่
ไปเบิด
ทุกงานบ่เคยผ่าน
โอ
อาโจยายวางสันสิงานสาวหน่อยมีหน่อยงานเราไปเราไปเก่าสิบงาน
้
อีหลีเห็นทุกงาน
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ ถือว่าเป็นผู้สนับสนุน นะครับ เอาถือว่า มาเลี้ยงซอยกัน
ครับ
หลายร้อยชีวิตก็ได้บุญหลายยดอกเจ้าก็ได้ขอให้เจริญหน้าที่การงานได้อคุณต้นเด้อร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ครับสาธุครับสาธุสาธุ
นะครับโอ้ปีไก่กันหลายตัวน้องช่วงน้องๆซ้อมเต้นนี่บ่อึดแต่ผู้อ่อน มาเลี้ยงสปอนเซอร์มาเลี้ยงน้ำดื่ม นะครับ
ถ้าอยากกินบักฟักทองมีกินของหวานปอกเด้อ
นี่ เมนูอีกกะทิพอดีละ กะเฮ็ดอาหาร คาบนี้มือนี้เขาได้เตรียมไว้แล้วสมมติพี่ต้นมากก็จะเป็นคาบอื่น
ครับอื่นก็ได้หรือมื้อเช้าก็ได้
เป็นมืออื่นเออ โอ้ สุดยอดสุดยอด นะครับเดี๋ยวช่วงแรกก็จะสีได้ซ่อมกันแล้วครับเนี่ยอยู่ร้านนี้ครับตอนนี้เด็กๆกำลังทำความสะอาดนะครับเนี่ยโดยมีการแบ่งเวร เนี่ย นะครับ เวรวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ แดนเซอร์นะครับซอยกันทำความสะอาด อืมอันนี้กับเวนเวนเฮ็ดกับเขาซอยกับเขา นะครับนำโดยคุณแม่สุภาพ นุ่มโจก็สิเดินทางกับยายแหลมมือแรงไปเดินทาง นะครับเพื่อไปเตรียมลงกรุงเทพนะครับเพื่อสิเดินทางไปญี่ปุ่นแฟนคลับทางญี่ปุ่นพอกันเด้อ นะครับสิบห้ามื้อครับร้านใดก็โปรดติดตามกันแล้วกัน นะครับ มื้อนี้เป็นเมนูข้าวเจ้าติ ผัดผัดทอดทอดบ่มื้อนี้ อืม คุณต้นมันเห็นแดนเซอร์ซ้อมยังเทียไปยังมือไป
เห็นอยู่บ้านนี่ครับเห็นอยู่บ้านนี่มาเบิ่งหมู่บ้าน้นี่
โอ เป็นยังไงปีนี้แดนเซอร์เฮา
กะโอเคครับโอเค
เออซ้อมเต้นมือที่สองที่สามที่สี่แล้วที่สามที่สี่
ก็น่าติดตามน่าติดตามครับน่าน่าติดตามก็ติดตามคือเก่าละ
ครับ เอามือแย่งกันเฮามือแย่งกัน
ครับผม
แฟนคลับเอฟ
แมน
ซี พี่ๆน้องๆซะไปถือว่าเป็นพี่ๆน้องๆกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ครับนี่ยังเฮากับ มอบสิ่งที่ดีๆให้กัน
แมนครับแมน
ครับติชมกันเข้ามานะครับ มาผู้เดียวเลยบอกคุณต้นครับ
แมนครับแมนพอดีเลิกงานหลังเลย้เข้ามาเลย
โอ เสร็จงานอยู่ไสครับเนี่ย
ผมเรียนกันอยู่ขอนแก่น
โอ้ครับเอาเอาสุดยอด เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่วนคุณแม่สุภาพสิอ้อยหอมอ้อมหอยวัตติ
อ้อยหอมอ้อมหอย
เบอร์
อาจจะต้มส้มกบ
บ่อยู่ช่อง
ที่หาตูนี่ล่ะ
อยู่ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพเนาะ
ค่ะ
เอาไปติดตามได้ครับสำหรับช่วงเฮ็ดอาหารของ คุณแม่สุภาพ นะครับนี่ครับในบ้านพักก็สิมีคุณแม่สุภาพเซเว่นตัวนี้นี่เซเว่นแม่สุภาพเนี่ยพอได้อำนวยความสะดวกแก่น้องๆนะครับแล้วบ่สิเป็นเครื่องดื่มขนมนมเนยเล็กๆน้อยๆ นะครับ ส่วนยายหนุ่ยสิบห้ามื้อยายหนุ่ยเป็นจังไดบัดนี้เอาสิอยู่จังไดกินจังไดเฮ็ดจังหยังวางแผนกันไป
บอก บอกตามตรงเลยค่ะ อยู่กันมาสิบกว่าปีบ่เคยห่างกันจักเที่ย
เออ นี่เออเออบอกคำนี้อยู่ว่าบ่เคยห่างกัน
นี่เป็นครั้งแรกเด้ค่ะ
ขนาดไปฮ่องกงก็ก็ยังเอาไปนำอยู่เด้
แม่นค่ะ ห่างกันบ่เคยบ่บ่พอมื้อค่ะ
เออ แต่ว่าอันนี้คือ
เต็มที่มื้อหนึ่งค่ะ
ถือว่ามันไปงาน
แต่เราก็ต้อง ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าเรามีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ ต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะค่ะ
อืมถือว่าไปหาเงินหาค่ำเนาะ
ค่ะจั่งใดก็ฝากหัวหน้าดูแลคือเก่าล่ะ
ก็ต้องก็ต้องดูแลน้ำกันนะครับเมืองเมืองกันก็ต้องเมืองผู้เฒ่าเขานั่นละ
ก็ ค่ะ ค่ะ จ้ะ
บ่ไปหยังบ่ต้องยากเสียผาอยู่เฮ้ยมันเครื่องปกมันตะนมจูไปผู้เดียวไปอยู่เมืองนอกตั้งสี่ปีเนาะ เออเอาตัวรอดเด้
บ่ได้ห่วงดอกว่าเรื่องเสื้อผงเสื้อเรื่องว่า
อยู่เมืองนอก
อั่น เลาเด้อเด้อดาดานั่นนะ
อืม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 
อืม เลาเป็นเซ่อเซ่อคือจั่งใดล่ะ
ก็สิเอาเสียผูกเอวไว้อยู่
<laughs> อั่น ความรู้สึกเลาช้านั่นเนาะค่ะ
อืม
ต้องคอยย้ำต้องคอยกระตุ้นเลาอยู่เรื่อยอะนะ
ครับเอาฝากไปถึงแฟนคลับทางเจแปนเด้อไปให้กำลังใจยายแหลมนุ่มจูพร้อมพรพิริดีกับพี่พัฒน์ภูมิพัฒน์ นะครับจากสีลงล้านใดเดี๋ยวรอลุ้นกันให้กำลังใจกัน
อ้าว เพิ่นมีลูกสาวคนหนึ่งอยู่ตั่วอยู่ทางพู้น
อ
อภิญญาจำปา
ื
แต่ว่าจักว่าเพิ่นอยู่เมืองหยังบ่รู้
มบ่ เออเออเอา
เพิ่นทักมาถามพ่ออยู่ว่าพ่อสิมาญี่ปุ่นมื้อใดว่าซั้น
ครับ
ค่ะ เพิ่นไปมีครอบครัวอยู่พู้นค่ะ
จงโปรดติดตามเนาะ
ค่ะ
รอรุ่นก็แล้วกันส่วนยายหนุ่ยก็อยู่ทั้งพี่ก็เฮ็ดงานทั้งพี่
จ้ะ
ส่วนพ่อแหลมกับนุ่มโจก็ทั้งพุ่นไปหาเงินทั้งพุ่น นะครับเอา เพื่ออนาคตเนาะ
จ้ะปากเพื่อปากเพื่อท้องล่ะ
อืมอืมเพื่อปากเพื่อท้องกันละ
อ่า
เออแฟนคลับให้กำลังใจ เด้อพี่น้องเด้อขอกำลังใจในแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งญี่ปุ่น นะครับ ผู้ลางคนหลายเห็นคลิปอยากพ้อตัวจริงอยากคุยน้ำตัวเป็นๆกับมาหาได้ครับ มาคุยมาเจรจามาพบปะสังสรรค์กันเด้อ คนแฟนคลับคนไทยพี่น้องคนไทยในญี่ปุ่นก็ได้
โอ้ย มีดกับลุยเอาเฉยๆ
มาพี่น้องครับผู้ใดสนจิตสนใจอยากมาเป็นส่วนหนึ่งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับแดนเซอร์ตอนนี้ยังรับสมัครอยู่ครับเหลือผู้ชายสิบห้าอัตราผู้หญิงสิบอัตราเท่านั้น นะครับพักฟรีกินฟรีอยู่ฟรี Wi-Fi ฟรีแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนบ่ว่าสิเป็น แคร็กเทเลคอมนี่เด้ผู้สนับสนุนเฮาก็เลยดำเนินเรื่องอยู่เด้ อันเก่ามันมีอยู่แต่ว่าคือเปลี่ยนเครือข่าย
อันกระบอกได้พี่น้องเอ้ยซื้อมาให้แล้วยัง
ปลามาเฮ็ดพร้อมทีเดียวนี่
ยังมาเฮ็ดพร้อมอีกสู้มือเด็ดเดียวนี่ว่าธรรมดาค่ะ ไม่ธรรมดาจ้ะ
เจ้าก็สุดยอดเนาะคุณต้นเนาะ อืม น้องๆแดนเซอร์ ได้อยู่ได้กินกัน นี่แหละครับลานเพื่อนสาวน้อยเพชรแพงแห่งนี้แหละครับนี่ก็จะทำการซ้อมช่วงเย็นๆครับนี่ ยังเปิดรับสมัครแดนเซอร์เด้อ นะครับแล้วก็พระเอกน้อยนางเอกน้อยพระเอกน้อยจักสองคนนางเอกน้อยจักสองคนยังยินดีต้อนรับครับ อืมแต่ฝนตกเขาก็เขามาซ้อมอยู่นี่นี่ครับนี่ มือนี้ประมาณมือที่หาแล้วครับนี่ในการซ้อม ในการสิลงสเต็ป ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีลูกมีหลานก็มาได้เลย ติดต่อมาที่เบอร์โทรนุ่มโจโดยตรงครับศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ เจ็ด หก สอง เจ็ด ห้า หรือ เฟซบุ๊ก นุ่มโจครับยมนินโจนามวงศา ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนผู้อุปถัมภ์คำชูอีกครั้งคุณต้นนะครับที่นำอาหารการกิน วัตถุดิบและก็เครื่องดื่มนะครับมาสู่น้องๆของ สาวน้อยเพชรแพงนะครับในการซ้อมเต้นมือแรงเดี๋ยวก็จะได้แจกกันสำหรับเครื่องดื่มนะครับเอาคลิปนี้ซับนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันไหมเมืองแล้วมวนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe พร้อมกระดิ่งรอแจ้งเตือนเพื่อสิมาคลิปหน้านะครับเอาขอบคุณครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับ